สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มารีวิวแบบ แช่น้ำดูหนังนะครับ ดูซีรีส์ Netflix สาธุนะครับ เพิ่งดูตอนสุดท้ายนะครับ เจ็ด แปด เก้า นะครับ เป็นตอนไคลแม็กซ์นะฮะว่าช่วงจบมันจะเป็นยังไงนะฮะ ดูแล้วรู้สึกว่าดูแล้วรู้สึกว่าอยากจะดูว่า เออ มันจะมี มันจะมันจะพลิกผันไปแบบไหนนะครับ ก็ระหว่างนั้นวันนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ก็ดูหนังแล้วก็ดูความบันเทิงแล้วก็แช่น้ำแล้วก็ดูซีรีส์ Netflix ไปด้วยนะครับ ซีรีส์ Netflix เนี่ยเป็นซีรีส์ ที่ว่าด้วยเอ่อพูดถึงสาธุนะฮะเป็นซีรีส์ที่ว่าด้วย ด้านมืดของวงการศาสนาว่า มัน มีความ ลึกลับดำมืด พิสดารมากมายขนาดไหนในการที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับวงการพุทธศาสนาให้เราออกมาชมนะครับ เป็นภาพยนตร์บันเทิงนะฮะว่า โทษนะเบรกนิดนึง ถามว่าเรื่องราวของวงการพุทธศาสนาสามารถเล่าออกมาเป็นภาพยนตร์บันเทิงหรือว่าซีรีส์บันเทิงได้ไหมคำตอบคือได้ในเรื่องสาธุ Netflix เนี่ยสามารถทำให้เห็นเลยว่ามันสามารถเล่าเป็น ภาพยนตร์บันเทิงในแบบพาณิชย์เชิงพาณิชย์เนี่ยทำได้จริงๆนะครับ เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่ ถูกหักหลังในธุรกิจนะครับ แล้วก็ต้องเข้ามาหากินกับพุทธศาสนานะครับ หากินกับความเชื่อความงมงายของ คนไทยนะฮะ หนังเรื่องนี้ดูแล้วรู้สึกว่า อินมาก ดูแล้วรู้สึกว่าบันเทิงมากนะครับ มีความยาวแค่เก้าตอน ความยาวอยู่ที่ประมาณตอนละสี่สิบนาทีนะครับ หนังตีแผ่ด้านมืดของวงการศาสนาแบบ เรียกว่าถึงแก่นถึงคิกถึงขิงนะฮะ อาจจะเป็นอาจจะมีคนบอกว่า หนังเรื่องนี้โม้นะครับ ก็โม้จริงๆนะครับ มันมีความโม้ มีความเกินจริง มีความแต่งแต้ม มีความ ตีไข่ใส่สีอยู่ค่อนข้างเยอะ แต่ในความตีไข่ใส่สีในความเวอร์เนี่ย มันก็มีความจริงอยู่มากพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ธุรกิจวงการผ้าเหลือง ตั๋วช้างนะฮะ การหากินกับวัตถุมงคล หรือว่าการที่ คน แม้แต่พระนะครับ หรือแม้แต่ใครต่อใครเนี่ยเข้าไปหากินกับ ธุรกิจ ศาสนานะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามีการหากินมาเป็นระยะระยะเวลา สองพันห้าร้อย ปีแล้วเนี่ย ตรงนี้สนุกมาก ตรงนี้สนุกมาก หนัง ปลายเปิดนะครับ ปลายเปิดจบไม่ลงนะครับ แล้วก็ มีเชื่อว่าคนที่ดูจบเนี่ย จะต้องมีคำถามมากมายว่า เฮ้ย มันคืออะไร ตอนจบแปลว่าอะไร ตอนจบมันหมายถึงอะไร จะสื่ออะไรนะครับ วันนี้นะครับ ตลกไหมฮะ วันนี้คือวันเกิดมูวี่นะครับ แต่ว่ามูวี่ไปงานบวชเพื่อน และคุณเจนนี่ก็พามูวี่ไปงานบวชเพื่อนนะครับ ไม่รู้ว่า ใส่ซองไปเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะไปทำบุญทำอะไรอีกมากมายขนาดไหน การทำบุญเป็นเรื่องของความเชื่อ เป็นเรื่องของศรัทธา ธุรกิจที่ว่าด้วยความศรัทธานะครับ มันมีหลายอย่างที่ที่อิงกับชีวิตจริงนะครับ ผมดูแล้วรู้สึกว่าอินมาก อินมากในหลาย ๆ อย่างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของตำรวจ หนังเรื่องนี้ตีไข่ใส่สีเยอะเกินไปนะครับ เรื่องของตำรวจที่ จริง ๆ แล้วเนี่ย ตัวละครในหนังเรื่องนี้ มีจุดที่ ที่เรารู้สึกว่ามันมันไม่โอเคหลายอย่างนะครับ คือการที่เข้าไปหากินกับธุรกิจศาสนาเนี่ย หนังเรื่องนี้ทำให้เห็นว่ามันดูง่ายเกินไป มันดูไม่น่าเชื่อถือนะฮะว่าวัยรุ่น สองสาม คนเนี่ยสามารถเข้าไปหากินกับวงการผ้าเหลือง และก็หาเงินได้เป็น สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน ห้าสิบ ล้าน ในระยะเวลาสั้นๆ มันดูง่ายเกินไปนะฮะ แล้วก็พระ ที่เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ตรงจุดเนี้ยจุดพระดลเนี่ยหรือพระปั๊บโปเตโต้เนี่ยน่าจะใส่น่าจะใส่ น่าจะใส่บทบาท น่าจะใส่ อะไรให้มากกว่านี้ให้ได้เล่นมากกว่านี้แต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าพระปั๊บโปเตโต้ถือว่าเป็นพระที่เด่นมาก เป็นตัวละครที่เด่นมากที่สุดในหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วก็แอลลี่ก็ดูดีนะอาพูดถึงตัวละครสจเอก็เด่นนะฮะ คือจริงๆแล้วเรื่องนี้ มีคำมีเป็นเป็นเป็นหนังที่ปลายเปิด แล้วก็มีคำถามอีกอยู่อีกมากมายว่ามันเกิดอะไรขึ้นในหนังเรื่องนี้ ใครฆ่า มัคคทายก แบงค์นะฮะ สจเอต้องการอะไรนะฮะหรือว่าพ่อของ เอ่อวินทำอะไรไว้ ใบสำคัญที่อยู่ในกล่องนั่นคืออะไรนะฮะ พระเอกชัยเป็นฆาตกรไหมนะฮะหรือว่ามันมีหลายอย่างที่แบบหนังไม่ได้คือปลายเปิดอ่ะมันแปลว่า ให้คนดูได้จินตนาการต่อว่ามันคืออะไร จริง ๆ แล้ว ตำรวจในหนังเรื่องนี้คือเฮี้ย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 มาก เราดูแล้วรู้สึกอิน อินกับความเฮี้ยของตำรวจในหนังเรื่องนี้นะฮะเพราะว่า คือจริง ๆ แล้ว มันไม่ make sense ว่า ตำรวจจะมาจับผิดอะไรกับแก๊งสามคนนี้ แก๊งเออเขาอาจจะหากินกับศาสนาจริง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมาย ไม่มีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยว ไม่ไม่มีเรื่องของยาเสพติดมาเกี่ยวข้องมันไม่มีหลักฐานอะไรเลย และตำรวจพวกนี้เขาจะมาหาเขาจะมาหาหาเรื่องจับผิดกับแก๊งวัยรุ่นสามคนนี้เพื่ออะไร มันไม่มีเหตุผล แล้วถ้าผมเป็นถ้าผมเป็นวัยรุ่นสามถ้าผมเป็นตัวละครเอกสามตัวผมก็จะบอกว่า มึงมาเสือกเหี้ยอะไรด้วยนะครับตำรวจเรื่องนี้ คือตำรวจเรื่องนี้ต้องการอะไรต้องการเงินเหรอ ต้องการผลงานเหรอต้องการอะไรต้องการแก้หน้าเหรอมันไม่มีเหตุผลที่ว่าตำรวจจะมาเข้าเข้ามาจับผิดเรื่องราวเกี่ยวกับการหาเงินของวัด มันไม่ make sense ตำรวจว่างมากเหรอ ทุกวันนี้ตำรวจไทยว่างมากเหรอครับผมถามแค่นี้ มึงจะมาเสือกเหี้ยอะไรกับเรื่องเด็กเขาหาเงินในวัดอ่ะต่อให้หาเงินคุณมีหลักฐานอะไรในการจับผิดเขาคุณมีหมายจับเหรอมันไม่ make sense ทุกอย่างในหนังเรื่องนี้ไม่ make sense แต่ว่าถามว่าบันเทิงไหมบันเทิงสนุกดูแล้วมีความรู้สึกว่าลุ้นมีความรู้สึกว่าเออมีอารมณ์ร่วมเพราะว่าหนังเรื่องนี้อาจจะมีความโม้จริงแต่ว่ามันมีหลายจุดที่มันอิงจากเรื่องจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ธุรกิจธุรกิจวงการสงฆ์เอ่อการทำธุรกิจพระเครื่องหรือการทำอะไรต่อมีอะไรที่แบบว่า ผมเชื่อว่าเรื่อง dark ๆในวงการพระมีอีกเยอะแต่ว่าไม่ถูกไม่ถูกนำมาเผยแพร่ไม่ถูกเปิดโปงไม่ถูกออกสื่อนะฮะมันมีความผมว่าผมเชื่อว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ dark มากนะมันมีความ dark แบบว่าเฮ้ย beyond dark beyond dark คือแบบว่าเฮ้ย วงการผ้าเหลืองมันเหี้ยได้ขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่า แต่ว่าจริงๆแล้วความเป็นจริงในโลกของความเป็นจริงอ่ะผมว่ามัน มันอาจจะเหี้ยได้มากกว่านี้อีกนะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวงการตำรวจวงการผ้าเหลืองมันอาจจะเหี้ยได้มากกว่านี้อีกแต่ว่ามันอาจจะใช้อาจจะใช้ความซึมลึก มันไม่ใช่แบบว่าเรื่องเหตุการณ์เกิดขึ้นในสามเดือนหกเดือนเด็กเข้ามาทำนู่นนี่นั่นอ่ะมันอาจจะ มันอาจจะมีผมเชื่อว่าจริงๆมันมีแหละมันมีมันมีคนที่หากินกับวงการพุทธ วงการความศรัทธาความเชื่อความงมงายของคน ไม่ว่าจะเป็นคนฆราวาสหรือพระมันมีจริงๆและคนไทยแม่งก็ แม่งก็เชื่องมงายกันแบบนี้จริงๆแม่งก็โง่จริงๆแล้วถามว่า ถ้าเขาพร้อมที่จะจ่ายอ่ะ มึงมาเสือกเหี้ยอะไรกับคนที่เขาพร้อมจะจ่าย ไอ้ผมไม่แน่ใจว่าปราโมทแสงสอนหรือเปล่าที่ไม่ได้เป็นตำรวจนะคือเล่นได้เหี้ยมากเล่นได้ชวนได้แบบถีบหน้ามากคือว่า เฮ้ย มึงมาเสือกอะไรเขาไม่ได้เขาเขาไม่มีหลักคุณไม่มีหลักฐานอะไรเลยในการที่จะเข้ามาจับเด็กพวกนี้ในการที่จะเข้ามาจับกำจัดเหลือบวงการศาสนามึงมึงมึงต้องการอะไรมึงก็หาผลงานเหรอ การหาเหลือบลายในแวดวงศาสนาเนี่ยสามารถสร้างผลงานให้มึงได้เยอะเหรอมันก็ไม่ make sense ถูกไหม ถ้าเทียบกับว่าคุณไปหาผลงานในเรื่องของเอ่อจับคนร้ายในคดีอื่นๆเนี่ยมันอาจจะหาอาจจะหาผลงานได้มากกว่านี้แต่คุณกลับมาหาผลงานในเรื่อง คนที่ทำคนที่ทำมาหากินในวงการพระเหลืองซึ่งจริงๆถ้ามึงจะจับคนที่ทำมาหากินในวงการพระเหลืองมึงจับไม่หมดหรอกทั้งประเทศมึงไปกี่มีกี่ล้านคนมีกี่ล้านมีกี่สิบล้านทั้งพระทั้งฆราวาสที่มึงหากินกับวงการผ้าเหลืองถามว่าวัดไหนไม่ได้มี ไม่ได้มีการหากินกับเรื่องวัตถุเรื่อง เอ่อปลุกเสกเรื่องของเอ่อ วัตถุมงคลไม่มีหรอกมันเป็นมันเป็นอย่างนี้ทุกวัด และทำแล้วเป็นยังไงและคนไทยก็แม่งก็เฉือกเสือกเชื่องมงายกับเรื่องแบบนี้ มึงแก้ได้เหรอมึงแก้องคาพยพตรงนี้ได้เหรอมึงแก้ไม่ได้ ใครฆ่ามคทายกแบงค์เอ่อที่เล่นด้วยที่กลิ่นสีใครเป็นคนฆ่าที่กลิ่นสีนะฮะ สุดท้ายเนี่ย ไอ้ไอ้พระเอกชัยเนี่ยหรือใครเป็นคนฆ่าใครเป็นคนฆ่าเขาฆ่าเอกชัยสจเอกต้องการอะไรต้องการผลประโยชน์จาก วงการสงฆ์เหรอ ถ้าถ้าถ้าเกิดเรื่องของเรื่องคือต้องการผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยโอ้โห เป็นไปได้เป็นไปได้คือ make sense make sense ในแง่เป็นไปได้แต่ว่าโหถึงกับต้องฆ่าคนกันเลยเหรอ ต้องก็ต้องบอกว่าสามคนนี้เก่งนะ ไม่ว่าจะเป็นเดียไม่ว่าจะเป็นวินหรือว่าเกมเนี่ยถือว่าเก่งนะที่สามารถสร้างได้แต่ความเป็นจริงคือมันก็โม้แหละมันมันมันคือความโม้ในในรูปแบบของซีรีส์อะแต่ถามว่า ความโม้ในตรงเนี้ยมันเสือกอิงกับเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นจริงๆมันมีอยู่จริงๆมันมันเป็นเรื่องที่มัน มีอยู่จริงในสังคม เราเราไม่ช่วยเหลือกันในครอบครัวแต่เราสามารถไปเช่าพระ เราสามารถไป ไปจ่ายเงินเป็นล้านเป็นสิบล้านซื้อกับสิ่งที่มันงมงายนะฮะแต่เราไม่ช่วยเหลือกับคนที่มันเป็นคนอยู่ในครอบครัวของตัวเองเนี่ยมันมันบ้ามากนะฮะและ คือหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ดูแล้วสนุกมากดูแล้วบันเทิงมากดูแล้วแบบโอ้โหดูแล้วอิน inner มาเต็มนะครับดูแล้วแบบว่าโอ้โหลุ้น แล้วรู้สึกว่าโมโหไปด้วยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ มีหลายอย่างที่ไม่เคลียร์ไม่แก้ ปมปมในหนังเรื่องเรื่องนี้มันคือแก้ไม่ลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เจ้าพ่อเงินกู้ที่ ที่น่าจะมีส่วนร่วมกับการทำลายทำลายล้าง บริษัทพระเอกนะครับทำให้เกิดเจ๊งหรือว่าทำให้เกิด ต้องปิดตัวลงเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้มันมีคือมันมีมีปมหลายอย่างที่ไม่ได้คลี่คลายนะครับมันเป็นหนังที่ปลายเปิดมากแล้วก็ให้คนดู วินิจฉัยเอาเองให้ได้จะ จินตนาการหรือมโนเองนะครับในการ วิเคราะห์วินิจฉัย แล้วก็ตีความหนังเรื่องนี้นะครับสำหรับสาธุใน Netflix ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ซีรีส์ที่ดูและบันเทิงนะครับเหมาะกับการดูในช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ นอนแผ่รองแอร์ ดูแล้วต้องนอนแผ่รองแอร์นะครับ มันก็ นะฮะ จิบเบียร์เย็นๆนะครับจิบเบียร์เย็นๆนะครับแล้วก็แช่น้ำแล้ว ในช่วงอากาศร้อนๆนะครับ วงการศาสนาของบ้านเราก็อย่างที่ทราบนะครับ เป็นเรื่องของความงมงาย บางทีก็คิดก็คิดอยู่นะครับว่าเราสามารถเข้าพระเข้าวัดซื้อพระ หรือว่าจ่ายเงินทำบุญหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับ เพื่ออะไรเพื่อความสบายใจของเราเองนะฮะแต่มันช่วยศาสนาจริงหรอ มีมีหลายจุดในหนังที่ที่น่าจะเอาไปทำต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อน้องเดียกับพระเรื่องนี้พระพระดลเนี่ยหรือพระปั๊บโปเตโต้เนี่ยเด่น ต้องบอกว่าเด่นจริงๆนะครับ เด่นแบบว่าก่อนที่ดูเนี่ยจำไม่ได้เลยว่าคือเขาคือนักร้องนะครับพอมาดูแล้วโอ้โหแหมเนียนนะเนี่ยเราเนียนนะเนี่ยมันก็มันก็ดูแล้วรู้สึกว่า สาธุเนี่ยคือเป็นหนังที่ดูแล้วชวนให้คิด ชวนให้วิเคราะห์ แล้วก็ชวนให้แบบ ชวนให้มาถกเถียงกันนะครับว่า วัดภูมิราอยู่ที่ไหนอ่ะอยู่ที่สุพรรณ <laughs> คือธุรกิจตรงนี้ไม่ใช่แค่ สองพันห้าร้อย ปีนะครับ มันเป็นธุรกิจที่ทำเงินหลักพันล้านหมื่นล้าน ธุรกิจที่หากินกับความงมงายแบบนี้ธุรกิจที่หากินกับความเชื่อความศรัทธาของผู้คนอย่างเงี้ยศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้คุณงมงายนะศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้คุณเชื่อกับเรื่องพระเครื่อง หรือสิ่งยึดเหนี่ยวที่มันไม่มีอยู่จริงนะครับ ศาสนาพุทธสอน สอนอะไรคุณ กลับไปคิดนะฮะศาสนาพุทธไม่ได้สอนให้คุณยึดถือกับพระเครื่อง พระพุทธรูป หรือว่าปูนปั้นนะครับ ศาสนาพุทธสอนอะไร ศาสนาพุทธสอนอะไรคุณนะครับ พระพุทธเจ้าสอนอะไรคุณ กลับไปคิดนะครับ สาธุเนี่ยเป็นหนังที่ควรจะได้รับการเผยแพร่ออกในช่วงออกในสื่อสาธารณะ ซึ่งประเทศนี้ถ้าเกิดผ่านกบวนี่เรื่องนี้คือไม่ผ่านกบวแน่นอน เพราะอะไรมันรับไม่ได้มึงเป็นเหี้ยอะไรกบวเป็นเหี้ยเป็นควยอะไรมึงรับไม่ได้ พระอย่างนี้ไม่มีอยู่จริง พระฆาตกรไม่มีอยู่จริง พระที่หากินกับศาสนาไม่มีอยู่จริงควยควยควยตำรวจที่ตัวช้างไม่มีอยู่จริงกะหรี่ไม่มีอยู่จริง พระมีแต่ดี มันไม่มี ทุกวันนี้พระมันก็เป็นมนุษย์นี่แหละมันมีอยู่จริงเหรอ พระดีๆมันมีอยู่จริงเหรอ พระที่เผยแพร่ศาสนามันมีอยู่จริง แต่มันก็เป็นส่วนน้อย ฝากไว้ให้คิดนะครับ จะเชื่ออะไรจะไปวัดทำบุญ ศรัทธา ศาสนา มันไม่ใช่เรื่องแค่ จ่ายเงินเพื่อความสบายใจ คุณโอนมาบัญชีผมดีกว่าไหมถ้าเกิดอยากจ่ายเงินเพื่อความสบายใจอ่ะ ดูหนัง ดูซีรีส์ ได้คิดได้วิเคราะห์ ได้ขบคิดได้ไตร่ตรองมันก็ถือว่าเป็น เป็นศิลปะที่ ที่ไม่ได้จบอยู่แค่ว่าดูแล้วจบเลยนะ มันก็มีโอกาสที่จะต่อยอดแล้วก็สามารถ สามารถที่จะไปถึงจุดที่แบบว่ามันโอเคผมให้สามดาวนะครับสำหรับ สาธุนะครับผมให้สามดาวสำหรับสาธุใน Netflix ครับแนะนำให้ชมนะครับเป็นซีรีส์น้ำดีที่ดูแล้วรู้สึกว่า อืม ภาพยนตร์บันเทิงเนี่ยมันควรจะแฝงอะไรแบบนี้ไว้ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่าศิลปะภาพยนตร์ศิลปะการเล่าเรื่อง มันควรจะแฝงสิ่งที่ชวนให้ สังคมได้กลับมาตระหนักว่าเฮ้ยทุกวันนี้ เราเข้าวัดเพื่ออะไร เรามีศาสนาเพื่อเรามีศาสนาจริงหรือเปล่าเราเราไปวัดเราไป หาพระเราไปเพื่ออะไร เพื่ออะไรจริงๆ เราไปเสียเงินเพื่ออะไร มันบางทีมันไม่ใช่เรื่องของการหามันไม่ใช่เรื่องของการที่คนบางคนหากินกับศาสนาหรอกแต่มันเป็นเรื่องของคนที่ยอมให้คนอื่น หาผลประโยชน์จากตัวเอง มันไม่ใช่มันไม่ใช่การมันไม่ใช่การผิดบาปที่มีคนหากินกับตรงนี้แต่มันมันมันเป็นเรื่องของความโง่ความงมงายที่คุณพร้อมที่จะไปเปย์พวกเขาเองเพราะฉะนั้นคุณโทษใครไม่ได้ขอบคุณที่ฟังสวัสดีครับ